ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถกระบะ Smart Cab แคปเปิดได้อีกสักคันครับ คันนี้ก็เป็นรถตลาดยอดนิยมครับผม TOYOTA VIGO CHAMP ครับ เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับ เป็นเครื่องดีเซล common rail ครับผม เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบสอง ครับ คันนี้ประวัติคือรถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงครับผม เดี๋ยวมารีวิวให้ชมรอบตัวรถครับผมว่าจะสวยขนาดไหนครับ ท่านใดที่หารถใช้งานอยู่ รบกวนดูคลิปให้จบครับ ดูจบแล้วถูกใจยกหูโทรหาผมนัดเข้ามาดูรถได้เลยครับ ยางคันนี้เปลี่ยนมาใหม่ทั้งสี่เส้นครับ เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกหนาๆครับ ใช้งานได้อีกหลายปีครับผม ประหยัดเงินไปได้อีกหลายบาทครับ ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องทำแล้วครับ ขับนุ่มมากครับ ไม่มีเสียงดังเลย เดี๋ยวเข้ามาชมภายในครับ คันนี้เป็นกุญแจรีโมทเป็นของแท้จากโรงงานนะครับ ครบสองชุดครับ แผงประตูสวยๆครับคันนี้สะอาดสะอ้านครับ ระบบไฟฟ้าติดครบหมดเลยครับผม คันนี้เป็นเบาะหนังครับ เป็นหุ้มหนังมาใหม่แล้วนะครับผม สวยๆเลยครับผม ตึงๆเลยครับ สะอาดสะอ้านมากครับ รถคันนี้ไม่มีจมน้ำนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมมาเด็ดขาดครับผม กลิ่นภายในสะอาดมากครับ กระจกปรับมองข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ ปรับหูข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครับ ขึ้นลงสะดวกสบายครับ คันนี้เป็นแคปเปิดได้ครับ เบาะหลังสวยๆครับ เบาะหลังก็หุ้มมาใหม่นะครับผมสะอาดสะอ้านเลย ซื้อไปไม่ต้องทำแล้วครับผมใช้งานได้ยาวๆครับ แม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ กุญแจแม่แรงของเดิมติดรถอยู่ครบครับผม ยางอะไหล่ก็อยู่ครบครับ คันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ครับผม อุปกรณ์อะไรของติดรถมาก็คืออยู่ครบหมดเลยครับ วิทยุเป็นของเดิมครับ เป็นของติดรถมาครับผม ไม่ได้เปลี่ยนครับผม วิทยุ เอฟ เอ็ม เสียงดังฟังชัดครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดเลยครับผม ทุกจุดครับ สีสันรอบคันคันนี้ผมตีให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก่าครับผม ตามภาษาครับ แต่โดยรวมก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำครับ ถือว่าสวยเลยครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว Prerunner ครับ เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานครับผม ดูครับ เป็นตัวแท้ๆนะครับ ตัวสูง Prerunner แท้ แหนบต้องอยู่บนเพลานะครับ สวยๆเลยครับผม ช่วงล่างไม่มีสนิมนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยครับผม ไม่มีรอยบรรทุกมานะครับ สวยมากครับ ไม่มีรอยลากครับ ไม่เคยบรรทุกของหนัก ซอกเดิมตะเข็บเดิมท้ายเดิมครับ ซ้ายขวาซอกเดิมหมดเลยครับผม สวยๆกันเลยครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำ มีกันชนหลังมาให้นะครับ เป็นกันชนเหล็กครับ เหล็กอย่างหนาเลยครับ Prerunner ครับ ปี สองพันสิบสอง ได้ยางใหม่ๆสี่เส้นครับ แม็กสวยๆ คัสซีสวยมากนะครับ คันนี้คัสซีสวยจริงๆครับ ไม่มีผุเลย ยางปียี่สิบสี่ครับ ดูครับ คัสซีครับ สวยๆเลยครับ ไม่มีผุเด็ดขาดครับ ไม่ต้องห่วงครับผมซื้อไปใช้งานได้เลย สีสันถือว่ายังสวยเลยครับ แผงประตูด้านซ้ายครับ สวยๆครับ ไม่มีแตกหักครับผม เบาะด้านซ้ายสวยๆตึงๆครับผมไม่มีสิ่งสกปรกนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายด้วย smart cab ครับ เบาะช่อง cab ก็สวยครับพรมพื้นล่างสวยครับผมรถไม่เคยจมน้ำมาครับผม คอนโซลสวยๆครับ มีแอร์แบ็กครับ วิทยุเป็นของเดิมติดรถมาครับคันนี้ขับดีมากๆครับการันตีครับมาลองขับได้เลยครับผมคลัตช์นิ่มๆครับสุภาพสตรีขับได้เลยครับผม เพราะรถเจ้าของเก่าผู้หญิงใช้งานด้วยนะครับผมนิ่มๆเลยครับผมไม่แข็งครับขับเบามาก Hilux วี เอ็น Turbo ครับ คันนี้เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับผมอัตราการเร่งจะดีมากครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้า ไฟหน้าใสๆครับไม่มีเหลืองนะครับไฟหน้า ไฟเลี้ยวกระจกหูมองข้าง มีนะครับติดครบนะครับ กระจังหน้าเงาๆครับไฟตัดหมอกครบ คันนี้พร้อมใช้กันไปเลยครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับเสียงเครื่องเพราะๆแน่นอนครับผมการันตีครับคัดสภาพมาให้แล้วครับ เลขไมล์สองแสนเจ็ดแท้ๆครับผมรถสิบกว่าปีวิ่งแค่นี้ถือว่าไม่เยอะครับถือว่าปกติเลยครับ สตาร์ททีเดียวติดครับเสียงเครื่องนิ่มๆครับไม่มีเคกนะครับผม ไม่มีน้ำดันนะครับผมควันไม่ไหลครับเกียร์เข้าชิดๆครับคันนี้คลัตช์นิ่มเหมือนรถเก๋งครับผมท้าให้มาลองนะครับ กระจกไฟฟ้าข้างขวาขึ้นลงไหลลื่นครับผมข้างซ้ายขึ้นลงปกติครับพับหูข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดเลยครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับใสๆกันครับผมประตูปิดแน่นนะครับกึบกับครับ สีสันสวยงามครับไฟหน้าใสๆกันเลยทะเบียนสวยด้วยนะครับผม สี่สามสามสามครับ เปิดมาดูคันหน้าก่อนเลยครับ ตัวเลขชัดเจนครับผมคมๆคันหน้าเดิมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคยเปลี่ยน หม้อน้ำเป็นของเดิมโตโยต้าครับบาร์โค้ดเครื่องยังอยู่ครบหมดเลยครับผม รถสวยๆครับ ไม่เคยขยับเลยครับน็อตน็อตแก้มซ้ายครับไม่เคยแกะครับไม่เคยชนมาครับแผ่นเพจเดิมเครื่องหมายมอกอยู่ครบครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะครับ เป็นอีกหนึ่งการันตีได้ครับว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหน้ามาเด็ดขาดครับสติกเกอร์เป็นของเดิมอยู่ครบครับ ปั๊มตาโตโยต้าชัดเจนครับผม น็อตแก้มขวาครับไม่มีแกะเด็ดขาดครับผม ไม่มีรอยขันนะครับ แก้มขวาครับเดิมๆครับซอกเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมครับ แอล อาร์ ซ้ายขวาเดิมๆครับ มาร์คเดิมอยู่ครบหมดเลยครับผมสีแต้มเดิมจากโรงงานยังอยู่ครับ เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับ เครื่องคันนี้ถือว่าใสมากครับเสียงใสๆเลยครับผม แห้งๆครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับ สีมาร์กเดิมอยู่ครบหมดทุกจุดเลยครับผม ดูครับข้างล่างสวยๆกันเลยครับไม่เคยแกะครับคันนี้ไม่เคยรื้อเครื่องทำครับไม่เคยฟิตเครื่อง น้ำไม่ดันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีไอครับ ชักการวัดให้ดูครับไม่มีไอเด็ดขาดครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอรถเครื่องแน่นๆครับ น้ำไม่ดันครับขับได้ทั่วประเทศคันนี้ แบตเตอรี่ไม่ต้องเปลี่ยนครับอยู่ในสภาพที่ดีอยู่ครับผมเครื่องใสมากครับเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo เป็นตัวบล็อกยอดนิยมนะครับประหยัดน้ำมันด้วยท่านใดสนใจมาชมตัวจริงได้ครับแถวบางกรวยศาลากลางนนทบุรีเป็นเขตติดต่อกับมหาลัยมหิดลศาลายานครปฐมนะครับสนใจโทรมาสอบถามก่อนได้ครับสวัสดีครับ